โอเคครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมฟุกิฟุกิคนเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะพาเล่นนาตยาฉบับเสียวๆนะครับผมเอานาตยาไป offlane กันโอเคผมจะกดในโหมดธรรมดาเนาะ รอก่อนนะครับผมวิธีการเล่นนาตยา offlane นะครับผมเราจะต้องกดเป็นคนสุดท้ายนะครับผม แล้วก็กดรัวๆเลยครับผมโอเคอย่างนี้เราก็เลือก fighter มาแล้วนะครับผมผมก็จะเปลี่ยนเป็นกิลก่อนนะครับผมเผื่อว่ามีใครอยากจะเล่นฟอร์เรนในตำแหน่งอื่นเนาะอย่างที่สามที่เราจะทำนะครับผมก็คือกดยกเลิกตอนสามวินาทีสุดท้ายเราจะเปลี่ยนเป็นนาตยานะครับผมเสียวโอเคครับผมเหลือสามวินาทีสุดท้ายกดเป็นนาตยาครับผม แล้วก็เป็นตำแหน่ง offlane ครับผมเรียบร้อยครับผมโอ้ยแล้วตาที่เสียวมากเจอเอเลนแบบนี้แซบเลยบอกเลยไม่ไหวแบบนี้อืโอ้ยเสียวเสียวเสียวนี้โอเคครับผมเข้ามาละเราก็จะยิง skill ทักทายเข้าไปหน่อยโอ้ยเจ็บมากเสียวไม่ไหวน้ำเยอะมากตานี้อืมเหมือนเขาจะดูเชิงเราออกนะว่าเราจะเล่นแบบเราจะเล่นแบบแนบชิดเขาติดร่างกายเขาไปเลยฝากเอาไว้ในกายเธออีกละอุ้ยโดนแน่โอ้ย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 เป็นเหี้ยอะไรล่ะไอสัตว์มาดิฮะ โดน อุ้ยอุ้ยเจ็บมาก อุ้ยเราก็เจ็บเหมือนกันนะครับระวังด้วยระวังด้วยให้เราระวังไว้นี่ไม่มีไม่มีล็อกขาหน่อยล็อกขาหน่อยไม่เร็วเร็วเสียวเออนั่นแหละ อืมฉีด ulti ไปนะครับผมโอเคแล้วก็อย่างนี้เราชนะ fight นะครับโอ้ยสบายเนี่ยโอ้โหสู้กับอาเรนง่ายจะตายนาตยาส่วนเลนเสียวน้ำแตกเลยไม่ไหวอะแบบเนี้ยแม่งโอ้ยเสียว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  buff แดงเขาน่าจะเกิดละใกล้จะเกิดละอืม ใกล้จะเกิดที่อะไรแม่งยังไม่เกิดสักทีเลยเป็ดเก็บเลือดหลังบ้าน อืมไม่ต้องไปกลัวครับผมเราระดับนาตยาแล้วสู้ได้ทุกตัวบอกเลย โอ้ยกูจะได้คิวไหมเนี่ยไม่เสียวเลย มาช่วยให้มันเสียวหน่อยสิ มาละ อืมไปด้านหลังเขา นี่นี่ดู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 ไว้ดูไว้นี่นี่นี่แบบนี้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 โอเคครับผมเขาหมด skill ละหมด skill ละ อืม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  อุ้ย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 เสียวมากอืมเออแบบนี้สิเสียวเออแบบนี้สิค่อยเสียวหน่อยโหแม่งเอ้ยน้ำแตกเลยข้างบนเราดันเรียบร้อยนะแต่ว่าเราจะดันเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมอ่าไออันนี้คือ ทุยกูพูดอะไรของกูเนี่ยส้นตีนอ่าเดินเดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลยเดินเดินเดินอะไรของกูเนี่ยกูกูสอนเล่นจริงหรือเปล่าเนี่ยกูสอนเล่นหรือให้เขาสอนเล่นไหนเหี้ย ตัวเราเก่งอยู่แล้วเนาะเก่งเหี้ยอะไรสักหมายถึงว่าตัวเราเก่งกับป่าแล้วก็ offlane เขานะยาก อะไรของเขาวะนั่นน่ะ อ้าวอะไรอ้าว อ้าวอะไรวะอ้าว อ้าวกูก็แหลกอ้าวไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนอ้าวอ้าว อ้าวอะไรวะ อ้าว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 
เร็วกว่านี้คิริโตะคุง
อ้าวอ้าวกูก็อะไรของเขาเนี่ย เหี้ยอะไรวะมั่วหมดเลยไอ้สัตว์ไม่เห็นเสียวเหี้ยอะไรเลย หลบไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นไม่รู้ไม่มีใครเห็น ดักโง่ๆแบบนี้ได้คิวแน่นอนครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมา มาแล้วมาแล้วเอ้ย เฮียเสือกรู้ดีเป็นเฮียอะไรล่ะฮะเป็นเฮียอะไรฮะเป็นเฮียอะไรมึงคิดว่ามึงเสียวมากเหรอไอ้สัตว์มึงเป็นเฮียอะไรอ่ะอู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทีละคนทีละคนทีละคนโอ้ย กูตายกูตายไม่ยังไม่เสียวเลยแต่เสียวอยู่นะเมื่อกี้นี้โหแม่งโดนสองตัวเลยอ่ะ โดนลุมสวิงกิ้งสามตัวเลยต่างหากเสียวมากไม่ไหวแบบนี้โอเคตอนนี้อ่าผมเอาลดเอาเอา rune ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์มาเนาะแล้วก็ผมซื้อของอ่าลด cooldown เนี่ยอันเนี้ยครบสามอันละก็คือมันจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกมันจะเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วรองเท้ามันจะเกินมาผมจะขายรองเท้าทิ้งแล้วเราจะต้องรอตังค์ตรงนี้ในตะกร้าสามร้อยแล้วขายรองเท้าทิ้งแล้วออกเป็นรองเท้าต้าซีซีนะครับผมโอเคอันนี้คือสไตล์การเล่นผมนะคือนาตาย่าเวลาผมเล่นผมจะไม่ค่อยเล่นอ่าระยะแบบไกลๆเท่าไหร่ผมจะชอบไปเดินใกล้ๆหน้าเขาแล้วก็ไปถูถูถูผมชอบแตกใส่หน้าเขาอะสนุกดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วอืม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 โอเคมันหนีละ โอ้ยมึงจะหลบทำเหี้ยอะไรล่ะไปละ ตายให้หน่อยดิไม่ตายเลยวะไอ้เหี้ยหนีทำไมวะโอ้ยกูก็อุตส่าห์เสียวๆไอ้เหี้ยไม่เสียวเลย โอ้ยโอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วโทษทีโอ้ยเสียวมากพันเจ็ดไม่เห็นแรงเลยเหี้ยโอ้ยเฮ้ยกี้ทำเหี้ยอะไรโอ้ยเสียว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 เดินแบบเนี้ยเสียวเสียวดูเลนทางนี้แล้วมึงจะหลบไปเอ้ยเอ้ยโดนอยู่โดนอยู่ โอ้ย ulti ไม่ทัน โอ้ยไม่ตายไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายกูยังอยู่เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ส้นตีนโอ้ย กูไม่ได้สัก kill เลยไอ้เหี้ยตายสามแล้วมันตายสามแล้ว โอ้ยแหลกแหลกไอ้เหี้ยแหลกไอ้เหี้ยแหลกกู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 แหลกเมื่อกี้อ่ามันก็แหลกเหมือนกันละมั้งเอาไหมเอาไหมเอาไหมอ่า เหี้ยอะไร เหี้ยอะไรไอ้สัตว์โอ้ยเสียวไอ้เหี้ยน้ำแตกเต็มหน้าแม่งเลยโอ้ไม่ได้ kill เลยว่ะแม่งโอ้โห พวกแม่งเอ้ย เฮ้ยขอ เอ็ม วี พี เหอะขอร้องล่ะ เอ็ม วี พี โอ้ไม่ได้ kill อีกแล้วโอ้ยรีบจบเกิน อ้ายไม่เสียวเลย กูจะได้ เอ็ม วี พี ไหมนะคิดว่าผมได้ เอ็ม วี พี ไหมได้เนี่ยชัวร์โอ้ยไม่ได้ เอ็ม วี พี เหี้ยเกมส้นตีนเกมกากไอสัตว์ตัวเล่นได้เหี้ยเอาไปคนละไลค์คนละไลค์ขอบคุณมากครับผมที่ไว้ใจนาตยา offlane ของผมพี่ฮะพี่ฮะแล้วเล่นนาตยา offlane อย่างนี้ไม่มีคนด่าหรอฮะมีเยอะด้วยเหี้ยแต่กูไม่ได้สนใจหรอกไอสัตว์กูต้องการอยู่แล้วต้องการให้แม่งด่าด่ากูไปเยอะๆกูชอบกูเสียวดีเหี้ยเวลากูโดนด่าแล้วรู้สึกกระตุ้นกูกระชุ่มกระชวยกูไม่ไหวกูเสียวมาด่ากูมาไอ้เหี้ยกูชอบเสียวตอนนี้เราชนเลนกับอ่าเด็กสตาร์ดีกว่าโอ้ยสบายหวานเจี๊ยบเนี่ย โอเคอ่ะเช็คเหมือนเดิมครับผมอ่าไม่อยู่โอเค เรารอเคลียร์ creep ได้เลย creep wave หนึ่งเราจะไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็เอ้าเหี้ยอยู่นี่หว่าไอสัตว์แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่โดนวะแล้วเป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่รอแป๊บนึงโอเค เนี่ยจังหวะเราจะยิง skill หนึ่งนะเรารอเขาตีสักครั้งหนึ่งอ่ะเนี่ยตีแบบนั้นโอเค เขาน่าจะมี เอ คิว หรือเปล่า โอเคตายอยู่ เมื่อกี้ทำไมมันถึงแรงกว่าไอ้นัดแรกเพราะว่าไอ้ skill นาตาย่าเดี๋ยวถ้ามันโดนเรื่อยๆมันจะเก็บ stat อ่าพลังเวทได้ถึงสิบ stat เนาะถ้ายิ่งโดนเรื่อยๆก็คือยิ่งแรงโอเคดัก skill ได้ได้เราคิดได้ kill เราได้ kill ตอนเนี้ย ตาย เดี๋ยวเรียบร้อยเสียวเกินไอ้เหี้ยแม่งน้ำแตกเลย โอ้ยไม่ไหวอะน้ำสีแดงจะมาสู้น้ำสีเหลืองได้ยังไงน้ำสีเหลืองเราเก่งกว่าอยู่แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใจเย็นใจเย็นหนุ่มใจเย็นใจเย็นมาดิ เอาเปล่าเอาเปล่าอยากได้เปล่าอยากได้เราซี่อยากได้เราซี่มาซี่มาซี่มาซี่เสียวนะเสียวนะมนุษย์เมนสู้กับมนุษย์มนุษย์เยี่ยวอีเหี้ย เฮ้ยได้คิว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  มนุษย์เมนอืมเสียวเสียวเสียวเชี่ยเชี่ยวัยรุ่น taste ดีอะไร
ดีนะเงื้อเงื้อเธอขา
อืม Be ready for the part most morning call it pass me through the fire จะกดดันเข้าไปเลยนะครับผม เขา
ดีนะเงื้อเงื้อเธอ
Be ready for the past most funny more cast me keen one โอ้ยมาแล้วเฮียเฮียเฮียมันมาแล้วขาป้อมแน่โอ้ยเฮียสัตว์ไอ้เฮียนี่มาจากไหนไอ้เฮียคิกซี่หีระเบิดไอ้ส้นตีน
ขา
Be ready for the part most funny one band is me the part ตายสวย เล่นไม่ยากครับนาตยา offlane ก็แค่เล็ง skill ให้มันแม่นๆ ulti แล้วก็ไว้ปิดงานแค่นั้นแหละ ulti ก็ไม่ต้องกดค้างไว้เยอะก็ได้ถ้า skill หนึ่งรีปุ๊บเราก็อาจจะยกเลิก ulti แล้วก็กด ulti เอ้ยไม่ใช่อาจจะยกเลิก ulti แล้วไปกด skill หนึ่งก็ได้ครับผมอย่างนี้เราไม่ต้องสู้เขาแล้วเราก็ค่อยเข้าไปสู้เขาเอาเหี้ยกูนึกว่าจะเดินมาทางนี้ตายเหี้ยมาตายเว้ยอะไรเอ้ยมี เอ คิว ป่ะไอ้เหี้ยมันแรงแปลกๆว่ะไปละตาย มนุษย์เมนจะมาสู้มนุษย์เยี่ยวได้ไงน้องไอ้เหี้ยกูระดับนาตยาไม่ส้มอดีตไม่ส้มไอ้เหี้ยไม่ใช่ตอนนี้เฮ้ยใครปล่อยป้อมกลางกูไม่เคยแท็กกลางเลยไอ้เหี้ยไม่ปล่อยกันอย่างนี้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Be where for the pad mod for the mod pad bitch me the fort โอ้ได้คิวง่ายๆครับผมน้ำแตกเลยเมื่อกี้เนี่ยอืม thank you อายา combo กับนาตยาสุดยอดครับผม headshot ตายเฮียยังไม่ตายยัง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 เราเราจะกดดันเข้าไปแบบนี้เลยดูดูดูวิธีการเล่นนาตยา offlane เราต้องกดดันหลังป้อมครับผมไม่ให้เขามากันป้อมแล้วนะครับ นี่เป็นไงโอ้โหเนี่ยดัน creep แบบนาตยาเอาเฮียนี่เข้ามาโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายป้อมตีกู เฮียยังไม่แตกยังไม่แตก เคลียร์ creep ระยะไกลครับผมไม่ไม่เป็นไงโอ้โหแตก เฮ้ยยังไม่แตกว่ะป้อมเรายังไม่แตกป้อมเรายังอยู่ตันตันไว้ก่อนตันไว้ก่อน เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเออเฮียล้ากูไอสัตว์ต่างกันปะอุ้ยอุ้ยเฮียเฮียแรงเกินแรงเกินแรงเกินใจเย็นใจเย็น มึงจำไว้ไอ้เฮียคิกซี่หีระเบิดไอสัตว์เดี๋ยวกูไปจัดการมึงแน่แป๊บนึงไอสัตว์ขอจัดการมนุษย์เมนก่อนอืมอืมแล้วดูดเลือดเขาได้นะดูดเลือดเขาได้อยู่ อืม อืมยังไม่ตายเรายังไม่ตายกูยังไม่ตาย และกูจะไม่ยอมแพ้พ่าย จิวและเย็ดเป็นคนสุดท้ายเฮ้ย แตกแล้วให้รู้ไป อาร์ วี เฮีย ไม่ใช่ Free Fire ไอ้สัตว์เลี้ยวนาฬิยามันชนะเราเลี้ยวนะทุกคนรู้ป่ะ เป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์อุ้ยเฮียมานาจะหมดนี่หว่ากูลืมดู เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอามันหน่อยดิเอามันหน่อยดิแทงให้อยู่แทงให้อยู่นาตยามันสามารถแทงให้เพื่อนได้นะครับผมอย่าลืม อุ้ยได้คิวด้วยสวยมากอุ้ยมานายังไม่หมดเลยไอ้เฮียเลี้ยวหาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์อย่าเลี้ยวเยอะดิกูขี้เกียจเล็งโอ้ยไม่รอไม่รอกูเลยเล่นไม่รอกูกันเลยเฮียกลัวกูได้ เอ็ม วี พี เหรอไอ้สัตว์เอาไอ้เฮียนี่ก็โง่มาโดน skill กูอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเฮ้ยแม่งเสือกติดไรตัดอีกเหี้ย วัยรุ่น taste ดีเอามาหน่อยดิวัยรุ่น เสียวมากเลยตอนนี้แตกเยอะอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยมันเท่าไหร่เลยว่ะฝั่งนู้นนั่นเหมือนเหมือนกดมาเฉยๆไม่ได้อยากเล่นเท่าไหร่ไอ้เหี้ย ไม่มันว่ะไอ้เหี้ยเอาอีกตาหนึ่งดิแม่งตายสัสยิงเช็คก่อนโอเคยังไม่มาครับรอเคลียร์ creep ต่อ เอ้าไอ้เหี้ยกูกวนส้นตีนนะมึงอ่ะไอสัตว์เดี๋ยวเจอแน่นี่เรายิงผ่าหลังได้นะครับผมอย่าลืมนี่แบบนี้ยิงผ่าหลังแบบนี้เออเราเวลสองก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวมันจะปาดอีกทีนึง โอเคหลบหลังหนีเป็นไงโอ้โห โอเคตายเรียบร้อยโอ้ง่ายเกิน เป็นไงโอ้โห มวยมามวยมา เฮียนี่ซิกแซกหาแม่งไอ้สัตว์ซิกแซกหาแม่งเหรอฮะคุยกันหน่อยดิฮะซิกแซกทำเฮียอะไรฮะฮะฮะ ฮะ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  ดักตายเรียบร้อยโอ้ง่ายก็รู้อยู่แล้วว่าใครชนะนาตยา offlane ชนะอยู่แล้วอีเหี้ยมาเราจะมาสู้นาตยา offlane ได้ไง ไม่เสียวเลยว่ะโอ้โหอยากเจออินเน็ตอ่ะอยากเจอต้นไม้มันไม่เสียวมาหลอดมันไม่มี stun อ่ะมันไม่มีมันไม่มีจังหวะให้ลุ้นเลยก็รู้ๆอยู่แล้วว่าใครชนะอีเหี้ย โอ้ย ไอสัตว์เสือกหลบอีกไอ้เหี้ยแล้วเป็นเหี้ยมากูรับเลยกูเสียวกูชอบกูชอบรับ damage มา อืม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 ฉีด ulti ครับผมโอเคพอตายเรียบร้อยเฮ้ยเสียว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 เฮ้ย แวะเช็คเพียนก่อน โอเคอุ้ยเสียวมาก เหี้ยต้นไม้ของพ่อไอสัตว์กูหลบละโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูเพิ่งได้ดูดเลือดเอง มีเหี้ยอะไรละมาดิใจเย็นเหี้ยอะไรมาดิเฮ้ยส้นตีนอะไรมันดิมันดิเอออะไรดีมากเสียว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  เสียวมากซิวกูโดนตายหา เฮ้ยเพนโอ้ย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 เสียวมากอืมอืมอืมเพนจ๋าโอ้ยเสียวมากเลยแบบนี้แหละชอบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียมวยโอ้ยกูแตกเลยเฮียแม่งจะเอาเอลสู่กูโดนมวย uppercut ตายขอร้องขอร้องตบตบตบดิเออนั่นแหละโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวโอ้ยเสียวมากโอ้ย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 เสียวมากโอ้ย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 แบบนี้สิแบบนี้ดิโอ้ยที่ตามหาอยู่เสียวเหลือเกินโอ้โห แบบนี้แหละแบบนี้ที่กำลังตามหาอยู่เนี่ยคอร์สคิวอะไรไม่สนใจเราแต่ขอเสียวเสียวแบบนี้ได้ไหมอ่ะ โอ้ยเพนจ๋าเพนจ๋าเพนจ๋าขอตายตาย อืมเสียวแบบนี้แหละชอบอืมเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยเอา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 อย่าเพิ่งจบดิอย่าเพิ่งจบเพื่อนขอร้องล่ะยังไม่เสียวมันเลยกำลังมันเลย อือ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 โอ้ยโอ้โหเสียวมากตานี้โอ้โหแม่งน้ำแตกเลยน้ำจริงๆแตกเลยน้ำแตกจริงๆอ่ะไม่ไหวอ่ะ เสียวมากเลยตานี้โอ้โหแม่งจริงๆอ่ะช็อตเมื่อกี้นี้ทำผมแบบใจสั่นเลยเสียวมากอ่ะโอ้โห โอ้ยเกือบตายไอ้เหี้ยแม่งเสียวเกิน ไม่ไหวจริง ๆ เลย ตัวกูเนี่ยไอ้เหี้ย เอ็ม วี พี ครับผม โอ้โห ง่ายเกิน โอเคครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นาตยา offlane ของผมนะผมจะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมจะเป็นชาวเสียวไว้ด้วยกันนะครับผมผมก็จะอ่าเล่นตัวอื่นไหมไม่รู้ว่าเฮียกูชอบนาตยาน้ำแม่งเยอะดีเออดี bye bye เฮียโอ้โหดำ damage ไปแสนหนึ่งเฮียสิบสิบเอ็ดนาทีเฮียเกมกูจบแม่งไม่ถึงสิบไม่ไม่ไม่เกินสิบห้านาทีเลยไอ้จริงเฮียแลนเขาออกนี่หว่าไม่ได้ออกเฮียแลนแม่งโปรไอ้สัตว์กูรู้เฮียโอเค bye bye ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ